เกียรติศักดิ์ครับจะพบน้ำสนามก่อนไหมครับ ผมจะประกาศรุ่น Super Open รุ่นใหญ่สุดนะครับ ตอนนี้ก็แลกกันไปนะครับตอนนี้ทำคะแนนกับคะแนนรุ่นนี้สูสีกันมากครับ ต้องมาตัดสินในรุ่น ในอีกรุ่นนี้ครับนี่นะครับตัวเต็งนะครับ
81เป็นรุ่น UTV นะฮะ นี่เป็นเขาให้แข่งอีกเพิ่มอีกนะผมก็เลยไม่แน่ใจว่า97 ครับ ว่ามัน 10 SS
เตรียมตัวนะครับ
เขาเพิ่มมาเป็น 10 SS นะฮะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าคะแนนแต้มมัน เขาจะเท่ากันนะอ้าวล้อแบะแล้วครับ ล้อแบะฮะล้อแบะแล้วครับล้อแบะแล้วฮะหมายเลข81นะ ล้อแบะครับ เหาะเมื่อกี้นี้นะล้อแบะไปแล้วกำลังจะหลุดแล้วนะ ล้อแบะฮะ ล้อแบะแล้ว ล้อแบะไปแล้วฮะ เข้าใจว่าคันชักคันส่งมีปัญหานะครับนั่นแหละคันชักคันส่งมีปัญหาครับ
เข้าเลยนะครับ
Cannot control the wheel
ล้อแบะแล้วครับ
now.
ล้อแบะแล้วครับล้อแบะแล้วเรียบร้อยครับล้อแบะแล้วครับเห็นไหมครับ
ไปไม่ได้ลำบากฮะ
ก็แพ้ภัยตัวเองไป ใครที่ไม่แข็งแกร่งก็แพ้ภัยตัวเองไปครับเห็นไหมครับ
นั่นนะ นั่นนะ เพราะว่าคันชักคันส่งฮะ
นี่นะ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าแพ้ภัยไปแล้ว ออกข้างทางเลยครับออกทางเลยไม่น่าผ่านครับ กรรมการครับหยุด ได้ออกทางเลยครับกรรมการ อันตรายครับให้ออกเลยครับให้ออกข้างทางเลยครับ